สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปริมาตรของทรงกลมนะคะ เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานวันก่อนเนาะวันก่อนของเราจะเรียนในเรื่องของพื้นที่ผิวของทรงกลม วันนี้จะมาดูในเรื่องของปริมาตรของทรงกลมนะคะ ปริมาตรก็คือ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราจะเทน้ำลงไปในแก้ว จะมีปริมาตรเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ปริมาตรปริมาณ ความจุแบบนี้อันเดียวกันนะคะ มาดูสูตรการหาปริมาตรของทรงกลมนะคะ สูตรของปริมาตรของทรงกลมก็คือ4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3 4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3มาจากไหน4ส่วน3พาย r ยกกำลัง3มาจากเห็นรูป2รูปนี้ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าครึ่งทรงกลม ส่วนอันนี้เรียกว่าทรงกระบอกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราตักน้ำหรือเทน้ำใส่ในครึ่งทรงกลมจำนวน3ใบ จะเทน้ำแล้วเต็ม ทรงกระบอกนี้พอดี ซึ่งทรงกระบอกนี้ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากันกับ เส้นผ่านศูนย์กลางของ ครึ่งทรงกลมนี้นะคะ และความสูงของทรงกระบอกนี้ จะเป็น ความสูงเท่ากันกับเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมนี้ มาดูว่า สูตรมันจะมายังไง3อันก็คือ3คูณกับครึ่งทรงกลม ตัวหนังสือสวยหน่อยนะคะ ใช้เมาส์เขียนเขียนยาก3คูณกับครึ่งทรงกลม ก็คือครึ่งทรงกลม3อันจะมีค่าเท่ากับ ทรงกระบอก1อันนะคะ ซึ่งสูตรการหาปริมาตรทรงกระบอก เรารู้แล้วก็คือ พื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งพื้นที่ฐานมันเป็นวงกลมก็คือพาย r ยกกำลัง2 h แต่ว่า เนื่องจากทรงกลมมันไม่มี h นะคะ มีแต่ r ดังนั้นเราจะเปลี่ยน h เป็น r ซึ่งความสูงเมื่อกี้ครูบอกว่าจากตรงนี้นะคะ ความสูง h เนี่ย ความสูงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมมันก็คือ r 2ตัวนั่นเองก็คือ 2r ดังนั้นก็จะได้เป็นพาย r ยกกำลัง2คูณกับ 2r ซึ่งนั่นเวลามาเขียนใหม่ก็จะเป็น2พาย r ยกกำลัง2คูณกับ r ก็จะได้เป็น r ยกกำลัง3ดังนั้น ครึ่งทรงกลม3อันจะมีค่าเท่ากับ2พาย r ยกกำลัง3แล้วถ้าครึ่งทรงกลมอันเดียวล่ะ ครึ่งทรงกลมอันเดียวเราก็ย้าย3มา3จากอยู่ฝั่งนั้นเป็นคูณย้ายมาก็กลายเป็น หารนะคะ ก็จะได้เป็น2พาย r ยกกำลัง3ส่วนด้วย3หรือหารด้วย3แต่ว่าเราต้องการสูตรของปริมาตรของทรงกลมไม่ได้ต้องการครึ่งทรงกลม ถ้าครึ่งทรงกลมเท่ากับเท่านี้ 1ทรงกลมจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ง่ายๆไปเลยก็คือคูณ 2 เข้าไปเลยนะคะ ก็ 2 2 เป็น 4 พาย r ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย 3 นะคะ หรือเป็น 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 เหมือนในสูตรนี้เลย อันนี้คือที่มาของสูตร จำสูตรนี้ให้ได้นะคะ ปริมาตรของทรงกลม การหาปริมาตรของทรงกลมบอกแค่ r ก็รู้แล้ว หรือถ้าไม่บอก r บอกเส้นผ่าศูนย์กลางก็ได้ เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกลมนะคะ ส่วนค่าพายเราก็รู้อยู่แล้ว ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่าง เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมจำสูตรนะคะ สูตรอย่าจำสับสนกันกับพื้นที่ผิวของทรงกลมนะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ จงหาปริมาตรของทรงกลมที่มีรัศมียาว 21 เซนติเมตร กำหนดให้พายมีค่าประมาณ 22 ส่วน 7 โจทย์ข้อนี้ให้หาปริมาตรของทรงกลม เราก็ใช้สูตรเมื่อกี้เลย สูตรปริมาตรของทรงกลมเท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 ต่อไปไปแทนค่าในสูตร ปริมาตรของทรงกลม โจทย์ยังไม่ได้กำหนดมาให้ เราก็ให้หาก็คือเขียนไปเลยว่าปริมาตรของทรงกลมมีค่าประมาณ ใส่เครื่องหมายประมาณ เพราะว่าเราจะแทนค่าพายลงไปแทนจากสูตร 4 ส่วน 3 มาจากสูตรคูณด้วยพาย พายมาจากกับโจทย์กำหนดให้ก็คือ 22 ส่วน 7 คูณด้วย r r กำหนดให้เท่ากับ 21 เซนติเมตร ก็จะเป็น 21 ยกกำลัง 3 อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นยกกำลัง 3อะไรตัดได้ตัด อะไรตัดไม่ได้ก็คูณกันให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาไปหารนะคะ อย่าลืม 21 ยกกำลัง 3 ด้วย 21 คูณกันทั้งหมด 3 ตัว หาเอามาเรียบร้อยแล้วมีค่าประมาณ 38,808 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ การหาปริมาตร ดังนั้นทรงกลมจะมีปริมาตรประมาณ 38,808 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ มาดูที่ข้อต่อไปนะคะ จงหารัศมีของทรงกลมที่มีปริมาตร 3,055 ลูกบาศก์เซนติเมตร กำหนดให้พายมีค่าประมาณ 22 ส่วน 7 ข้อนี้กำหนดปริมาตรมาให้ แต่ให้หารัศมีหรือให้หา r ใช้สูตรเดิมก็คือปริมาตรของทรงกลมเท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 แทนค่าปริมาตรของทรงกลมเขากำหนดมาให้ก็คือ 3,055 ประมาณ 4 ส่วน 3 คูณ 22 ส่วน 7 คูณด้วย r เขายังไม่ได้กำหนดเราก็ใส่เป็น r ยกกำลัง 3ต่อไป 4 คูณ 22 จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยนะคะ 4 คูณ 22 ได้ 88 ส่วนด้วย 3 คูณ 7 ก็ได้ 21 ได้ 88 ส่วน 21 คูณ r ยกกำลัง 3 แล้วค่อยย้ายข้างย้าย 21 ไปก่อน 21 จากหารย้ายไปเป็นคูณ คูณกับ 3,055 แล้วค่อยย้าย 88 จากคูณกับ r ยกกำลัง 3 ย้ายไปกลายเป็นหาร คำตอบจะออกมาเป็นทศนิยมนะคะ 729 จุดกว่าๆแต่ครูปัดทศนิยมทิ้งไปเลย ให้มันเหลือ 729 นะคะ ก็จะได้ r ยกกำลัง3เท่ากับ 729 เพื่อจะได้หาง่ายนะ ต่อไปถ้าอยากให้ยกกำลัง3หายเราก็ต้องใส่รากที่ 3 นะคะ ถ้าเป็นยกกำลัง2อยากให้ยกกำลัง2หายก็ใส่รากที่ 2 ดังนั้นข้อนี้ต้องใส่รากที่ 3 ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ใส่รากที่ 3 เจอกันกับยกกำลัง3เหลือแค่ r รากที่ 3 ของ 729 อะไรคูณกัน 3 ตัวแล้วได้ 729 นั่นก็คือ 9 นั่นเองนะคะ ดังนั้นทรงกลมนี้จะมีรัศมียาวประมาณ 9 เซนติเมตรนะคะ มีแบบฝึกหัดอยู่1ข้อนะคะ ลองทำดูคล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้เลย ถ้ามันเป็นทศนิยมก็อย่าลืมปัดนะคะ อยู่ที่ว่าจะปัดทิ้งหรือปัดขึ้นนะ มี1ข้อนะคะ วันนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ